เออเหนียวหนึบเชียว อะไรกันเนี่ย ฉันได้ยอดเยี่ยมมาก ลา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  อีนางเงือก ลาลาลา เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้ฉันมองไม่เห็นอ่ะอ้าว
ฮะใครทำหล่นเนี่ย แปลกแฮะ โอ้
เออสวัสดี
เฮ้ยอยากเข้าร่วมไหม
ว้าวขอบใจ เขาหล่อมากเลย ปาร์ตี้นางเงือกเหรอ ฉันต้องแปลงโฉมเป็นนางเงือกฮะ ก็ของกล้วยกล้วย มาเตรียมหม้อต้มกันก่อนนะ ใช้เจ้านี่แหละ ฉันจะทำยาเสริมเสน่ห์ของฉัน ลงไปเลยยาวิเศษของฉัน <laughs> และส่วนผสมสุดท้าย ลงไปเลยเจ้าปลาน้อย ดูดีนะเนี่ย คาเมรา เอาล่ะขั้นตอนต่อไปสุดท้ายแล้ว ผสมทุกอย่างให้เข้ากัน ยอดเยี่ยม เฮ้ยโอ้มันได้ผลนะ โอ้ให้ตายสิ โอ้ว้าว ฉันดูเหมือนนางเงือกโกธิกเลย ฮ่า ก็น่าทึ่งอยู่อะไรกันเนี่ย โอ้พระเจ้าเธอดูเลิศมากเลยอ่ะ ฉันดูเหมือนเธอไหมนะ ไม่เลยเหรอฮะ อุ๊ย ฉันต้องทำอะไรบางอย่าง ฮะ
เฮ้ยคู่มือนางเงือกของฉันช่วยเธอได้นะ
ขอบคุณนะทิ้ง ว้าว มันเป็นลิสต์ที่ต้องทำ มาเริ่มต้นกันที่ทรงผมก่อน แต่ฉันควรเริ่มต้นยังไงโอ้ฉันจะแปลงผมก่อน ฮะ
เธอควรใช้สีก่อนส่งวิของเธอมา
โอเค
เธอมีช่างทำผมที่เก่งที่สุดอยู่ตรงนี้มาทำให้ผมของเธอสว่างขึ้นกันลองเลย
เออโอ้ให้ตายอีเป็นแบบนี้ก็ดีกว่าต้องเป็นตุ๊กตาบาร์บี้แล้วนะ ในทางกลับกัน โอ้พระเจ้าช่วยกล้วยทอดฉันดูเลิศมากเลยโอเคไหนดูสิอุ๊ยพระเจ้าเพื่อความรักฉันทำได้นะ <sighs> ทรงผมก็เรียบร้อยแล้ว ฮะ เหลือแค่3 ชั่วโมงฉันต้องรีบแล้วล่ะ
เฮ้ยที่รักเธอต้องแต่งหน้าให้เหมือนกับเธอนะ
ฮะ โอ้ว้าวสุดยอดเลย ฉันคิดอะไรออกแล้ว ปั๊ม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 อาฮะพบเป้าหมายแล้ว ขอโทษนะคะแม่ หนูต้องการมัน โอ้ยโอ้ยตายถุงน่องของฉันอยู่ไหนเนี่ย โอ้ เฮ้ยเวนส์เดย์ กำลังพอดีเลย โอ้ไม่นะ หน้าฉันดูไม่ได้เลยอะ
ไม่ต้องกังวลที่รัก ฉันจะช่วยเธอเอง
โอ้ขอบใจนะ
<laughs> ดูสิ ฉันคือมือนางเงือก
ถึงเวลาแต่งหน้าสุดปังแล้ว ไม่ต้องห่วง ฉันตั้งใจใช้ถุงน่องแบบนี้อยู่แล้ว ได้เวลาใช้ความคิดสร้างสรรค์แล้ว ใช้สีจี๊ดมาทาให้เป็นแพทเทิร์นสวยๆบนหน้าของฉัน น่าทึ่งใช่ไหมล่ะ เอาล่ะ มาดูกันนะ ไหนดูซิว่าจะเป็นยังไง โอ้ว้าว เกล็ดนางเงือกดูเลิศเวอร์ฉันเนี่ยเป็นปิกัสโซในโลกแห่งการแต่งหน้าเลยล่ะ มาแต่งตาต่อกันเถอะนะ กรีดตาสีชมพูกำลังเป็นเทรนด์ในฤดูกาลนี้
สวัสดีสาวน้อย ฉันสวยไหมหืม ระวังนะมีแค่ชุดนี้เท่านั้นนะ
ขนตาจะทำให้ลุคดูสดใสยิ่งขึ้น
เมสซี่ดูนี่สิ
ฮะ
เอามุกไปตกแต่งสิ
ว้าว ลูกปัดพวกนี้มีเสน่ห์จัง เวทมนต์จงบังเกิด แต่งหน้าแบบนางเงือกเหมาะกับฉันมากเลย สุดท้ายแล้ว อย่าเพิ่งไปเจ้าแมงมุมน้อย แกรู้ไหมว่ามีใครอีกที่มี8 ขา เยี่ยม มันได้ผลน่ะ โอเค สวัสดีเจ้าปลาหมึกยักษ์ หวังว่าแกจะมีหมึกให้ฉัน อย่าโกรธนะที่รัก ขอเอามาแปลงโฉมหน่อย แจ๋ว เมือกหมึกของจริงเลยล่ะ เอามันมาใช้กับริมฝีปากดีกว่า ใครอยากให้แอเรียลจุบบ้าง มาดูคู่มือนางเงือกดีกว่านะ แต่งหน้าเสร็จแล้ว ตอนนี้ฉันต้องการหางนางเงือก ใกล้หมดเวลาแล้วเหรอเนี่ย ฉันต้องรีบแล้ว
มานวดผ่อนคลายกันไหมที่รัก
เอามันนี่
ไม่นั่นแฟนฉันนะเอ้ยเอ้ย
โอ้โอ้โอ้ย ดูสิฉันได้อะไรมาด้วย
เอ้ยอย่ามาย้ำกับมือตอนโกรธนะ
โอ้มันน่ารักจัง ฉันว่าเราตกลงแลกเปลี่ยนกันได้นะ โอ้ว้าว เป็นหางนางเงือกที่สวยที่ดีที่สุด ฮะ มีบางอย่างหายไป อ่าฮะ กระดูกของชอบเลยล่ะ อุ๊บเผลอทำหล่นน่ะ สมบูรณ์แบบเลยล่ะ สวัสดีกระดูก อยากเป็นส่วนหนึ่งของหางที่มีสไตล์ของฉันไหม ฮะ แจ่มว้าว 5 นาที
เธอต้องมีเครื่องประดับด้วยนะ
เออใช่แล้วเครื่องประดับแวววาว ว้าวฉันปังแบบสุดๆเลยอะตอนนี้ฉันพร้อมแล้วนะ ในที่สุดการแปลงโฉมนางเงือกก็เสร็จสมบูรณ์แบบฮูเร่ โอ้ ได้เวลาแล้วเหรอ ฉันต้องไปแล้วแล้วนะ Yeah
อะดา
Yeah
อะดาดาโอ๊ย
โอ้
ฉันไม่เคยเห็นนางเงือกแบบนี้มาก่อน
Yeah ใช่ได้เลย สวัสดีสาวๆ
ว้าวเธอดูปังมากเลยแม่สุดๆเลยอ่ะ
โอ้ว้าวดูเท่แบบ ที่รักของฉัน ไง
โอ้ ว้าวอยากเป็นแฟนฉันไหม
เออ ขอคิดก่อนนะ แน่นอน
โอ้เยี่ยม
<laughs> อุ๊ยเป็นคู่รักที่หวานกันมากๆเลยอ่ะอุ๊ย
อ๋อย
โอ้นั่นสาวี
นั่นสามีนี่นาเธอสวยจังเลย
ใช่ใช่สาวีไง
ไง
วันนี้เป็นวันบริหารเกล็ดที่ฟิตเนส ฉันต้องดูดีแน่
อ๋อ
อยู่นะ
เอ๊ะ
พอได้แล้ว ขอผ้าเช็ดตัวหน่อย
โอเคโอเค
เหงื่อออกเยอะจริง สกปรก
เธอก็เป็นนางเงือกเหมือนกันฮ่า
ต้องมีใครสักคนเอาไปซักนะ
เอ้ย มันเปียกโอ้โอ้ ทำไมต้องในโรงเรียนด้วย
ฮะ
โอ้โอ้
โอ้ เธอเหมือนฉันเลย
ใช่ ฉันเป็นนางเงือก แต่เป็นนางเงือกที่สวย
ฮะ บริตเธอก็เป็นนางเงือกเหรอ
ว้าว
ไม่ นางเงือกคือฉันแค่คนเดียว เธอเป็นแค่ปลา
โอ๊ยเดี๋ยว จะเป็นแค่ปลาที่เกยตื้นอยู่นะเนี่ย ดึงตัวเองขึ้นมาสาวเฮ้ยฉันต้องทำให้ตัวเองแห้งแล้วเนี่ย ใช้เวลานานแน่ๆเลยมันไม่ได้เรื่องด้วยซ้ำอ่ะดึงออกมาดึงออกมาเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันยาวเกินไปกลายร่างเหมือนใช้เวทมนต์ใช่
ก่อนหน้านี้โทษทีนะบริตนี่ ดีกันนะ <laughs> เอ๊ะ
บางทีเธออาจไม่ได้แย่นะ รู้สึกแปลกๆอะเฮ้ยนี่อะไรเนี่ย ไหนลองทดสอบดูสิ เยี่ยม ลงไปในน้ำซะ อะไรเนี่ย เธอน่าเกลียดจังงั้นเหรอ อุ้ยทำไมเธอต้องใจร้ายกับฉันด้วยเนี่ย ฮะ
นี่จะช่วยสั่งสอนเธอ
ไม่คิดว่าเธอจะทำแบบนี้นะซาวี่บริตนี่เป็นคนดีนะ
ฮะเธอดีกว่าฉันเหรอ
อุ้ย เออ เฮ้ยต้องทำให้ตัวเองสวยก่อนแล้วล่ะนี่คือทางลัดที่สุดแล้วสำหรับสิว หวังว่าคุณคงไม่ได้กินข้าวอยู่นะโอ้ยเดี๋ยวโอ้ยนี่ไข่มุกเหรอเนี่ยโอ้ว้าวเยี่ยมเลยจะบีบให้หมดไปเลย สมบัติของจริงมาจากสิวที่เราบีบแต่ละเม็ด ฮะ ฉันจะทำยังไงกับพวกมันดีอะฮะเดี๋ยวนะรู้แล้ว สร้อยคอเหมือนของซาวีเลยเอ้ยเกิดอะไรขึ้นโอ้โห ว้าว สวยจังเลย ไงพี่
ว้าวบรินี่เธอเปลี่ยนไปเยอะเลย
โอ้เพราะสร้อยฉันน่ะ
โอ้
เออโอ้
เธอสวยจังเลย
ต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว เยี่ยมอยู่ตรงนี้นะ ห้ามขยับ
ไงซาวี
ไง
กระโปรงของฉันเปียก
เอ้าเดี๋ยวเธอต้องกลายเป็นปลาสินะฮะ
มันกันน้ำน่ะ
โอ้ว้าวเออ ฉันว่าฉันกำลังตกหลุมรักแหละ
นักเรียนได้เวลาส่งโปรเจกต์กันแล้ว
พระเจ้าช่วยทะเลทั้งเจ็ด เฮ้นายช่วยฉันเรื่องโปรเจกต์ได้ไหม
ไม่สาวิเธอมีเวลาตั้งอาทิตย์หนึ่งในการทำงานนี้
โอ้
กระจุด
เป็นนางเงือกอีกแล้วเหรอ
เออ
เฮ้หนุ่มน้อยนายไม่หลงไหลความงามของฉันหรอเอาการบ้านมาให้ฉันเลย
เอาไปเลยสาวี
ขอบใจมาทำให้มันน่าสนใจกันเถอะ เตรียมพร้อมและตูม <laughs> เออ
โอ้สาวีเยี่ยมมากเอบวก
เอ้า
เก่งมากสาวี
ฮะโอ้ยฉันลืมของตัวเองเลยเฮ้ย ซาบี้เธอช่วยฉันหน่อยได้ไหม
ฮะ
อ่ะขอบใจ
แย่จริง
<laughs> อู้ซับดีเลยไหมนะ มันลุยกันเลย โอ้โอ้ฮะ
บริตนี่โปรเจกต์เสร็จหรือยัง
ค่ะดูสิคะ ปี๊บว่ายต่อไปนะจ๊ะว่ายต่อไปเรื่อย
อ๋อบริตนี่สุดยอดไปเลย A บวกบวก
ๆโอ้ โอ้ yes
โอ้
อ้าว
ทำไมเธอถึง
อืม อู้
ยกเข้าไปสิ
เฮ้ยซาวี่มาปาร์ตี้ไหม
ได้สิ
เยี่ยม
โอ้ เฮ้พีทอยากไปปาร์ตี้กับฉันไหม
อันที่จริงนะซาวี่ฉันมีคนที่อยากไปด้วยแล้ว
อะ เฮ้
เฮ้ย
เออ
โอ้
<laughs> ฮะ เออหมดแล้ว
ฮะเอ้ย นี่ฉันช่วยได้นะ <laughs> ไม่ต้องเป็นกังวลฉันใช้เวทมนต์นางเงือกได้น้ำมาแล้วจ้า เห็นไหม
ว้าวขอบใจ
เออ
ในนี้ร้อนจังเลย
อ๋อ อ๋อ
บริตนี่เธอโอเคไหม
ไม่เป็นไรฉันช่วยได้เอง
ว้าวบริตขอบใจนะ
อืม ได้เวลาเปลี่ยนร่าง
ว้าวเป็นนางเงือกนี่เจ๋งจริงๆ เออเกิดอะไรขึ้นเนี่ย หยุดนะหยุด
โอ้พีทเดี๋ยวฉันแค่พยายามจะช่วยบริตนี่ เออ ทีนี้ล่ะบริตนี่ เธอจะต้องโดนดีสบ้าง
และนี่คือราศีมีนสินะ โอ้ หอยทากน่ารัก ฉันจะเรียกแกว่าปุกปุยนะหอยน่ารักจังเลย
เฮ้ยบริต ช่วยฉันหน่อยได้ไหม
<laughs> ไงพี่ว่าไง
<laughs> น่ารักดีนะเธอรู้ไหมว่าจะแก้ไขมันยังไง
<laughs> รู้สิ อยู่เฉยๆปุกปุยจะช่วยจัดการให้เอง
เธอทำอะไรน่ะ อีเธอทำอะไรเนี่ย
อะไรก็แค่หอยทากเองนะมันช่วยเรื่องสิวได้ดีนะ
เดี๋ยวก่อนนะสิวหายแล้วเหรอ ว้าวขอบใจนะบริต
เล่นแบบนี้เหรอ
ใช่แล้วแบบนั้นเลย
พรุ่งนี้เห็นดีกันแน่
พรุ่งนี้
เฮ้ยฉันชอบชุดนี้จังเลย เป็นวันที่ดีจริงๆเลย
ชุดสวยนะบริตนี่
อ๋อขอบใจมากเลยนะฉันได้ชุดนี้มาจากยายและมันเป็นอะไรที่พิเศษต่อครอบครัวเรามากเพราะว่ามันดีมาก
เดี๋ยวนะ เยี่ยมแล้วต่อเลย
ใช่แล้วเธอเข้าใจฉันใช่ไหมฮะ
โอเคบายบริตนี่เจอกันนะ
บาย วันนี้เธอมาดีจังเลยอะ โอ้ไม่นะโอ้ไม่
<laughs>
ตายแล้ว
น่าอายจังนะ
ใช่เลย โอ้ขยะก็เป็นอีกหนึ่งของสมบัติของนางเงือกนะฉันต้องใส่ชุดถุงนี่และ how you like that you gonna like that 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 that
ไม่
โอ้ฮะ
เดี๋ยวโชว์ให้ดูว่าต้องทำยังไง
โอ้
ไม่นะ
อะไรอะ
เธอทำงานได้ไงอะ
ไม่ต้องเป็นห่วงนะซาวิไม่ต้องเป็นห่วงเดี๋ยวสอนให้นะ
ทำไมเธอทำตัวดีกับฉันเสมอเลย
<laughs> โอ้
โอ้ ว้าวบริตเธอสุดยอดเลย
จริงเหรอ
จะว่าไปขอบคุณสำหรับก่อนหน้านั้นนะ
ของขวัญจาก Mermaid Beauty เหรอว้าวไม่เป็นไรจ้ะ ขอบคุณสำหรับเดรสนะ
เธอจะเป็นคู่เดทของฉันในปาร์ตี้ได้ไหม
โอ้ได้สิอ่าฮะ โอ้พีทนายรู้วิธีเซอร์ไพรส์สาวจริงๆอะ
เจ๋งเลยเจอกันที่ปาร์ตี้นะ
แล้วเจอกันจ้าโอ้ ฉันจะเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดในโรงเรียนเลย
โอ้ชุดสวยนี่บริตนี่ฉันอยากได้มันด้วยมาเป็นแฝดกันดีกว่า
เธอมาถึงยังนะโอ้
สะบัดผม รู้สึกเหมือนเจ้าหญิงตัวจริงเลย
หัวใจฉันเต้นแรง
เฮ้ยเพื่อนไปกันเถอะ
โอ้
ฉันไปหยิบเครื่องดื่มดีกว่านะ
เอาไปสิ
โทษทีฉันต้องไปแล้วฉันมีเดทน่ะ ลุยกันเลยเฮ้ยบรินี่
เอ้าพีท
สาวีเหรอ
พีท สามี ทำไมเป็นแบบนี้โอ้ไม่นะ
โอ้ ไม่นะฉันน่าเกลียดอีกแล้ว โอ้ โอ้ ลูกดูแย่จัง แล้วหนูจะสวยเหมือนแม่ได้ไงคะ โอ้เอาสร้อยแห่งความงามไปสิ ลูกต้องใช้มันมากกว่าแม่ ตอนนี้หนูสวยแล้วหนูจะเลิศที่สุดในโรงเรียน
โทษนะซาวิฉันชอบบรินี่นะ ไปกัน
เดี๋ยวสิเดี๋ยวฉันก็สวยนะโอ้เข้าไปแล้ว
เฮ้ยอยากไปว่ายน้ำกันไหม
ได้สิ
ไปกันเถอะ
เย้จริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่หรอกนะ
เอางั้นเหรอ
นั่นใครน่ะ
จะว่าไงล่ะ
โอ้ได้สิ
lifeguard ของฉัน
โอ้ย
เฮ้คริส
แล้ว โอเค
เยี่ยมเลยทีนี้ก็ได้แต่รอจนกว่าทุกคนจะกลับไปอ่ะ
อุ้ยตาย ขอบใจที่ให้ยืมรองเท้านะ ขอบใจมากนะ
เอ้ยฉันจะไม่ให้เธอยืมอีกเลย
เอ้าขอยืมนี่นะ
แต่ว่าเอ้ย อ่ะฮะโอ้
ฉันแปรงผมเสร็จแล้ว อ่ะขอบใจ
เอออีเอ้ยเอออ่ะเสื้อสวยๆตัวใหม่ของฉันอ่ะ
ของใหม่หรอขอลองหน่อย
ฮะ
เอ้าฮะอีมันสกปรกแล้วว่า
เลิกเอาของของฉันไปสักที ฉันจะไม่ทนเธอแล้วนะ เออ เฮ้ย เดรี่ของฉันล่ะ
ฮะ อะไรน่ะอะไรเนี่ยรักเหรอ เธอชอบเขาเหมือนกันเหรอ แต่งงานกันแล้วเหรอ ทำงี้ได้ไง
ลูน่าหยุดได้แล้ว
ไม่อยากจะเชื่อเลย
ลูน่า
โอ้โดนนี่ซะ
เธอ ว้าวเธอทำอะไรลงไป โอ้ โอ้ เอ้ย เฮ้ยพอกันทีแยกห้องกันไปเลยเฮ้ย อึบ อึบ อีกนิด โอ้ yes
เฮ้เธอทำอะไรน่ะ
ทีนี้ฉันก็จะได้มีพื้นที่ส่วนตัวโดยไม่มีเธอแล้ว อย่ามายุ่งกับพื้นที่ฉันอีก
<laughs>
โอ้ โอ้ขากลับมาแล้วเอ๊ะแจ๋ว มาเริ่มแต่งห้องกันเลย โอ้
เธอทำอะไรอยู่น่ะ
นี่อย่ามายุ่งเลยนะ ฮะ ลุยกันเลย อ่ะฮะ perfect
ว้าวเธอทำได้ไงอะ
ออกไปเลยนะกลับไปห้องเธอเลย
เธอทำแบบนั้นทำไมอ่ะ
เดี๋ยวก็รู้นะ ที่นี่ออกไปจากห้องฉันได้แล้ว
เฮ้
แล้วก็อย่ากลับมาที่นี่อีก อย่าเข้ามาในห้องฉันฉันมีเดทกับคริส
เดทกับคริสงั้นเหรอ
โทรหาคริสดีกว่า
โอ้โห ไง
เฮ้คริสอยากมาหาฉันไหม
ได้สิได้เดี๋ยวไปหาตอน6 โมงนะ
โอเคฉันจะรอนะ
โอเค ห้องของฉันต้องดูดีกว่า ฉันต้องรู้ความลับของเธอ
โอ้ ลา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 ฮะอะไรอ่ะโอ้โอ้โอ้อะไรกันเนี่ยฮะ ฮะ อายแชโดว์สีฟ้าเหรอ เปลี่ยนสีสักหน่อยอ่าฮะ
เจวี่
โอ้ ที่รักของฉันน่ารักจังเลยฮะ เสียงอะไรเนี่ย
ฮะ ฮะ ทันเวลาไหมนะ ฮะ ยังมีเวลาทำอีกเยอะ หืมฮะ
เออเออ เฮ้ยนี่เธอทำอะไรอยู่เนี่ยเฮ้ย โอ้อะไรกันเนี่ยฮะ นี่จะ ก่อสงครามเหรอ
ดูซะใครห้ามเข้ามาในห้องฉัน
ใครอนุญาตให้เธอทำแบบนั้นกันฉันจะแก้ไขเอง อ่ะไหนดูซิว่าเธอกำลังทำอะไรฮะ อยากให้ห้องสวยเหรอไม่ยอมหรอกนะ อ่าฮะ โอ้ ทำได้ดีเลยอ่ะ โอ้ของเพียบเลยแฮะไปหามาจากไหนกันเนี่ย
ออกไปจากห้องฉันนะ
เออ
ที่นี่ไม่มีน้ำทะเลให้หรอกเดี๋ยวจะโดนโอ้ ฮะ มืดมนไปซะ
เฮ้ยที่ของฉัน เฮ้ยอะไรกันเนี่ยเฮ้ยมองไม่เห็นเลยลูน่า
เธอไม่มีทางเข้ามาในห้องฉันได้อีก มาตกแต่งกันอ่าฮะ ลุยกันเลย ฮะฮะแจ๋วสุดๆเลย โอ้ ต้องเพิ่มเข้าไปอีก ฮะ เยี่ยม ทำเพื่อนายเลยนะ ไม่อยากเชื่อเลยว่าห้องพร้อมแล้ว
มาแก้ไขมันกันอ่ะ น่าจะได้แล้วนะ หวังว่าจะทันเวลานะ เฮ้ย2 ชั่วโมงก่อนเดทเหรอ ห้องของฉันรกเชียวโอ้ ได้เวลาเอาขยะไปทิ้งแล้ว อ่าฮะ โอ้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 
ชิ้นสุดท้าย แล้วเธอจะต้องเสียใจ เดี๋ยวได้รู้เลย
เดี๋ยวได้เห็นดีกัน
ไม่
อีกแล้วเหรอ
ไม่นะ อีฉันต้องอาบน้ำ เออเออเออ เออ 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 ต้องอาบน้ำให้สะอาด อืมอ่า อ่า โอ้เป็นโฟมที่ดีแฮะฮะมันชื่ออะไรนะ เซวี่ ฮะ ฉันต้องแก้ไขมัน ต้องถอนมันออก ไม่ได้ผลนะ มันอยู่ไหนนะ เอ้า ต้องจัดการมันให้ได้ ใช้อันไหนดีนะ มันอันตรายเกินไป หรือนี่ดี ใครก็ได้ช่วยด้วย
เออ นี่อย่าเสียงดังสิโธ่เฮ้ย อ่า โอ้ภาพสเก็ตของฉันเสร็จแล้ว โอ้พระเจ้ามันสวยมากเลย
Perfect เหลือเวลาอีก10 นาที ใช้สีฟ้าจะได้เข้ากับตัวฉัน และไข่มุก อ่าฮะ ต้องปากแดงสิคริสต้องชอบแน่ ขั้นตอนสุดท้าย อุ้ยเข้ามาแล้ว
มาแล้วละจ้า พร้อมแล้ว มาแล้ว
ใช่ทำไมพวกเธอนานจัง โอ้
ไงคริส
ไงเซวี่ ลูน่าล่ะ
ใครนะโอ้เธอป่วยนะ
โทษทีไงคริสเข้าไปกัน
โอ้
มาเร็วมาเร็วเข้ามา
เซวี่ไปไหนแล้ว
โอ้ โอ้ให้ตายสิเขาจะไปห้องของฉัน
ไม่ห้องฉัน
เออ
ห้องฉัน
ห้องฉัน
ไม่ห้องฉันเขาเป็นของฉัน
โอ้สาวๆใจเย็นๆมาสนุกด้วยกันเถอะ
โอเค
ว้าวนางสบายมากเลย
<laughs> ถ้าอยากสบายกว่านี้ก็ต้องไปห้องฉันนะ
ไม่ห้องฉันดีกว่านะ
สาวๆอย่าทะเลาะกันสิเดี๋ยวนี้สิ
ฮะ
เอ๊
อะไรอะ
ฮะ
น่าอร่อยไหม
ซูชิเหรอ
ซูชิเหรอ กล้าได้ยังไงเนี่ย
ทำงี้ได้ไง
เดี๋ยวอะไรเนี่ยโอ้โห
อย่าคิดที่จะกลับมาที่นี่อีกเชียว
โอ้โห
เราทำได้ดีนะ
Yes. <laughs>